สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมาใน topic ฮอตฮิตที่ผมเจอคำถามนี้ทุกวันใน Line แอดส่วนตัวที่ผมไว้ตอบปัญหาทางเพศเนี่ยนะครับ นั่นก็คือหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชาย burn ให้ไม่ได้แปลว่ารักนะครับ ผมขอเน้นย้ำเลยว่าผู้ชาย burn ให้ไม่ได้แปลว่ารักนะครับ ผมเจอสาวๆทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เลยมักจะมาถามผมเนี่ยเป็นประจำทุกวันเลยว่า เขา burn ให้หนูเขาทำ oral ให้หนูเขาใช้ปากให้พี่เขา ขอโทษนะฮะใช้คำไม่สุภาพนึงเขาเลียให้พี่เขาดูดให้พี่เขารักพี่ใช่ไหมคะเขารักหนูใช่ไหมคะผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าไอ้เรื่องการใช้ปากทำ oral sex ของผู้ชายที่เวลาผู้ชายทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะฮะหรือที่เราคุ้นเคยกันดีในคำว่า burn เนี่ยนะฮะหรือถ้าภาษาทางการเขาจะเรียกว่า oral sex นะฮะ มันไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกรักหรือไม่รักอ่ะเป็นไปได้บางคนอาจจะต้องรู้สึกรักก่อนถึงจะทำหรืออะไรเงี้ยแต่จากประสบการณ์ชีวิตแล้วจากสิ่งที่ผมเรียนรู้มาหรือจากประสบการณ์ที่ผมให้คำปรึกษาคนมาเป็นจำนวนมากนับพันนับหมื่นคนเนี่ยนะฮะมันทำให้ผมได้รู้ความจริงอย่างหนึ่งว่า ผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะฮะอย่างผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่เลยผู้หญิง 70% 80% เนี่ยถ้าจะใช้ปาก ทำ oral sex ให้ผู้ชายหรือใช้ปากกับน้องเคเนี่ยหนึ่งเลยผู้หญิงจะต้องรักผู้ชายคนนั้นหรือมีความปรารถนาหรือชอบผู้ชายคนนั้นมากพอถึงจะยอมใช้ปากทำให้หรือบางคนไม่เคยทำให้เลยต่อให้รักแค่ไหนก็ไม่ทำนะฮะในขณะเดียวกันผู้ชายเนี่ยตัวผมเองเลยเนี่ยผมเอาตัวอย่างตัวผมเป็นหลักเลยนะครับ ต่อให้ผมรักแค่ไหนนะฮะถ้าไม่ใช่ผมก็ไม่ทำไม่ใช่ในที่นี้คือ เคมีทางเพศไม่ตรงกันนะครับอย่างบางทีเปิดแพ็กเกจออกมาแล้วเนี่ยเราเห็นหน้าตาแล้วไม่ใช่หรือบางทีเราเล้าโลมอยู่เราค่อยๆจูบลูบไล้เขาคึงไซไปจากหน้าอกไล่ลงไปเรื่อยๆถึงสะดือถึงท้องน้อยพอไปถึงน้องสาวเอากลิ่นไม่ใช่ก็ไม่อยากทำนะครับไอ้การอยากทำหรือไม่อยากทำของผู้ชายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักแต่อย่างใดนะฮะแต่มันคือความต้องการทางเพศแล้วมันคือความต้องใจทางเพศทางเคมีทางเพศว่ามันตรงกันหรือไม่ตรงกันนะครับผู้ชายบางคนอาจจะไม่เคยทำให้ใครเลยก็ได้เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบทำหรือไม่อยากทำหรือผู้ชายบางคนกับผู้หญิงคนหนึ่งทำหรือผู้หญิงสองคนทำแต่กับคนนี้อาจจะไม่ทำเพราะว่าไอ้ความรู้สึกต้องใจมันไม่เกิดขึ้นนะครับสาวๆหลายคนมาถามผมว่ามีวิธีการยังไงที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยจะโน้มน้าวใจหรือว่าจะล่อหลอกล่อลวงเนี่ยนะฮะให้ผู้ชายเนี่ยยอมใช้ลิ้น burn ให้ที่บริเวณน้องคริสหรือบริเวณน้องสาวเนี่ยผมจะบอกเลยมันยากมันทำไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้าเขาไม่อยากทำโดยความต้องการของตัวเขาเองอ่ะมันคือความต้องการทางเพศถ้าเขาไม่อยากทำด้วยตัวเขาเองเนี่ยคุณทำยังไงเขาก็ไม่ทำให้นะฮะต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหนเขารักคุณคนเดียวในชีวิตเขามีคุณเป็นแฟนเป็นเมียคนเดียวในชีวิตแต่ถ้าเขาไม่อยากทำมันก็ทำไม่ได้มันบังคับกันไม่ได้ไม่เหมือนเรื่องอื่นนะฮะเรื่องการใช้ปากใช้ลิ้นของผู้ชายเนี่ยมันยากมากๆเพราะฉะนั้นสาวๆอย่าคิดว่า เราจะหาวิธีมาโน้มน้าวให้เขาทำหรือให้เขาอยากทำได้นะฮะในขณะเดียวกันบางคนผู้ชายบางคนนะฮะ ชอบเรื่องนี้มากต่อให้เป็นประจำเดือน เป็นวันนั้นของเดือนก็ยังทำยังใช้ลิ้นเลียยังดูดยังแบบเมามันกับสิ่งเหล่านั้นหรือบางคนแบบว่าโอ้ทำทุกครั้งคือแบบว่า ขอโทษนะฮะไม่สุภาพนิดนึงเลียกลืนกินน้ำของผู้หญิงเข้าไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผู้หญิงหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าผู้ชายทำอย่างนั้นเพราะรักมากหลงมากเสน่หามากผมจะบอกเลยมันคือความชอบมันคือรสนิยมส่วนตัวของผู้ชายคนนั้นนะฮะคือเขาชอบที่เขาจะสนุกกับการใช้ลิ้นทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดหรือทำให้ผู้หญิงเสียวซ่านแล้วมันทำให้เขาฟินตัวเขาฟินไปด้วยหรือเขาตื่นเต้นไปด้วยเขาก็เลยทำเนี่ยอย่างตัวผมเช่นกันกับแฟนบางคนเนี่ย ผมชอบกลิ่นเขาผมชอบหน้าตาน้องสาวเขาผมก็ทำให้เต็มที่ไม่ขอผมก็ทำวันไหนเขาไม่อยากให้ทำผมก็พยายามขัดขืนจะไปทำเพราะอะไรเพราะว่าผมชอบที่อยากจะทำกับคนคนนี้แต่กับแฟนผมบางคนผมรักมากรักเหลือเกินทนุถนอม มีอะไรมีเพศสัมพันธ์มีเซ็กกันแบบโอ้ยมีความสุขมากแต่ผมไม่อยากทำ ไม่อยากใช้ลิ้นไม่อยากใช้ปากทำให้คนคนนั้นเลยเพราะว่าคือ มันไม่ใช่มันไม่ได้ก็ไม่ทำนะฮะมันไม่เกี่ยวข้องกับความรักแต่อย่างใดสาวๆอย่าเข้าใจผิดว่าเขาทำเพราะเขารักคุณหรือเขาทำเพราะเขาไม่ทำเพราะเขาไม่รักคุณมันไม่ใช่นะฮะอย่าเอาสิ่งเหล่านี้มาตัดสินความรักนะครับความรักเราจะต้องไปตัดสินจากความดีความเสมอต้นเสมอปลายความดูแลเอาใจใส่ความที่เขาห่วงใยที่เขา take care อะไรสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันคือการตัดสินความรักแต่คุณอย่าเอาเซ็กส์มาตัดสินความรักของผู้ชายเพราะว่าผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันในเรื่องนี้ผู้ชาย มีความต้องการทางเพศคือความต้องการทางเพศไม่ใช่รักแต่ผู้หญิงบางคนต้องรักก่อนถึงจะมีความต้องการทางเพศอันนี้คือมันคือข้อแตกต่างอย่าเอามารวมกันไม่อย่างนั้นคุณอาจจะพลาดได้ไปเจอผู้ชายบางคนที่แบบโอ้โหเขาเจนจัดเจนโลกเขาเก่งในเรื่องการใช้ปากใช้ลิ้นเขาเก่งในเรื่องการทำลีลารักแล้วคุณไปคิดว่าเขารักคุณเขาถึงทำแบบนั้นไม่ใช่มันแค่คุณกับเขาเคมีทางเพศตรงกันแล้วก็รู้สึกต้องใจกันเสน่หามันจูนเข้ากันได้แต่บางทีมันอาจจะเป็นแค่ความหลงในความใคร่ในเรื่องกามอารมณ์วันเวลาผ่านไปนิสัยเข้ากันไม่ได้การใช้ชีวิตเข้ากันไม่ได้ฐานะทางสังคมอาชีพเข้ากันไม่ได้มันก็เข้ากันไม่ได้นะฮะเวลาจะพิจารณาว่าใครรักเนี่ยผู้หญิงฟังไว้ดีๆนะอย่าดูแต่ในเรื่องเพศอย่างเดียวเขารักไม่รักดูจากบริบทแวดล้อมดูจากการกระทำพฤติกรรมนะฮะความรับผิดชอบการเอาใจใส่การดูแลกันและกันนั่นแหละคุณถึงจะรู้ว่าเขารักคุณหรือไม่รักคุณไม่ใช่ว่าเขามาใช้ลิ้นใช้ปากเบิร์นให้คุณแล้วเขารักคุณอันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะฮะอ่ะใครที่มีปัญหาสงสัยในเรื่องเพศสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับความรักที่มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องบนเตียงเนี่ยนะฮะ สอบถามผมมาได้ใน LINE แอดของผมเนี่ยมันจะมีตัวหนังสือขึ้นอยู่ข้างล่างนะฮะ @trainervic นะฮะหรือถ้าคุณดูผมอยู่ใน Facebook นะฮะลิงก์ไลน์ผมอยู่ข้างบนดูอยู่ใน YouTube นะฮะลิงก์ไลน์ผมอยู่ข้างล่างแล้วผมประชาสัมพันธ์นิดนึงตอนนี้ผมมีกลุ่มปิดนะฮะเป็นกลุ่มลับที่รับเฉพาะสาวๆผู้หญิงเท่านั้นนะฮะชื่อว่ากลุ่ม Club Gig Secret Room เนี่ยนะฮะคุณจะสามารถเข้าไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรื่องบนเตียงได้กับผู้หญิงล้วนๆนะฮะแล้วก็จะมีกูรูเยอะแยะมากมายเวลาใครตั้งกระทู้ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีคนที่มีความรู้หรือเคยผ่านประสบการณ์นั้นมาช่วยกันตอบแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วเวลาถ้าตัวผมเองเนี่ยผมเข้าไปเห็นคำถามไหนที่แบบเอ้ยมันใช่มันโดนเนี่ยผมก็อาจจะเอามาพูดในรายการหรือบางทีผมก็จะไปช่วยตอบแก้ไขปัญหาให้คุณในกลุ่มนั้นด้วยนะฮะสนใจก็สอบถามผมมาได้วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้อย่าพลาดเอาเรื่องเซ็กมารวมกับรักนะครับแล้วคุณจะไม่เสียใจในอนาคตครับแล้วเจอกันครับ เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ฟินเทอราปีมีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง 20 ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับในฟินเทอราปีจะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะท่ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้ง10บทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ